สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน FC ทุกท่าน มื้อนี้แอดก็ได้นำเสนอตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง บางท่านอาจจะตกเทรนนะครับเนาะ หรือว่าได้สอบถามมาหรือว่าตอบบ่ทันตอบช้าไปจั่งใดครับ นี่ละเด้อพี่น้องตัวเลขของคุณนายอนิตสาครับ เอาแค่พอสมควรนะครับเนาะการลงทุนมีความเสี่ยง หรือว่า ครับอย่าให้ขัดสนครับผม เอาไปเรื่อยๆพี่น้องให้ถูกไปเรื่อยๆครั้งละนิดละหน่อยก็ยังดีเนาะครับผมถ้าถูกมากก็อย่าลืม ทำบุญตักบาตรครับผม เอาจั่งซั้นละเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบางท่าน บ่ท่านได้เห็นตัวเลขกันครับตามนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมก็ได้จะเข้าไปหา คุยกับเจเล่า เนาะพี่น้องเนาะตามมาพี่น้อง ครับ
เอาถ่ายคลิปให้เจสรุปให้นะบอก FC นะพูดคือฮอดคือถึง
ผู้คิดฮอดคิดถึงก็โอ้ยก็คิดเจก็คิดฮอดทุกคนคือกัน
เออ ครับ
วันที่สิบห้าพุ่นละโค้งสุดท้าย
ครับวันที่สิบห้าเนาะของสุดท้ายเนาะครับผม
จ้ะ ให้เจฝันก่อนให้เจไปไหว้ปู่มาก่อน
เออครับผม
ใจพ่อบุญผลาโพดให้ลงให้ติดตามพ่อบุญผลาไว้เด้อ
ครับ
ถ้ามีโชคมีหมานเนาะ
ครับ
ขอให้ปังปัง
ครับผมครับให้เขา
ให้โชคหมานสุขหูสุขคน
ครับ
สาธุ
ครับผม
ร่ำรวยเฮงเฮง
<laughs>
เอฟ ซี ได้หลายก็ผู้อยู่
ให้ให้ไปหาปูมาซะก่อนเนาะครับ
นำบ่ติ
จ้าให้ไปหาปูมาก่อนให้ไปไหว้ปูมาก่อนเด้อ
ผมหาปูมาซะก่อน
FC ทุกๆคน
ครับผม
ก็ติดพ่อบุญผลาไว้วันที่สิบห้า
ครับวันที่สิบห้าค่อย
จ้า
กดดอกจันค่อยเน้นๆอีกทีนึงเนาะ
จ้า จ้า
ครับ
แต่ว่าถ้าหลุดถ้าจังใดก็อย่ามาด่าเจเด้อเจเครียดเจก็ปิดเฟซหนีโลด
ครับครับแมน แมนเพราะ เพราะเพราะว่าผู้ผู้จับมันอยู่กองสลากพุ่นเนาะครับผม
แม่น ถ้าด่าเจหลายเจก็ปิดเฟซหนีโลดเด้อ
เออเออบ่ผิด อ่าท้ายนี้กับบุญผลาขอบคุณเจได้หลายๆที่ให้สอบถามหรือว่าให้คุยเนาะพูดคุยกันครับผม
จ้าจ้า จ้า จ้า
แล้วก็ที่ให้มามาเยี่ยมมายามกันเนาะ
จ้าจ้า
ครับผม ที่เปิดไฟเขียวให้มาหาบ้านหาซองอ่ะขอบคุณครับ
จ้า จ้า ครับจ้า
ขอบคุณเจได้หลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า จ้า